สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อครับมาเด้อ หมกหน่อไม้ผมแซ่บบ่แม่
ครับ
นี่ครับหมกหน่อไม้ มาเด้อครับกับย่าง
ย่างหมู
ย่างหมูครับนี่ แซ่บๆครับแซ่บๆมาเด้อ
ย่างหมูกับหมกหน่อไม้
เดี๋ยวผมมาดูอีกก่อน
มามามา แซ่บแซ่บ
หมกหน่อไม้ผมครับ ทำเป็นครั้งแรกครับ
อร่อยอร่อย
เอาไว้ทางงานก็ได้แก้ว
น้ำเจอนะ
ผักก็มีนะครับผักอยู่ในถุงไม่ได้ออกมา
เจอซีฟู้ด
เจอซีฟู้ด นี่ครับผัก แซ่บแซ่บเลย ผักมีมากมายครับ
อร่อย แซ่บ
หมกหน่อไม้ก็แซ่บ หั่นเนื้ออีกก่อน ฮ้อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวแลง
ย่างเนื้อ มีพี่สาวใจดีนะครับโอนตังมาให้ซื้อ เนื้อมาย่างให้แม่ทองทานครับ ผมก็ไปซื้อนะครับตลาดของผมครับวันนี้
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
พี่วินนี่ครับ
หลายๆเด้อ
แซ่บๆเลยครับน่าจะไม่เบิดครับสองคนเนี่ย ต้องเจียวขมมั้ง
ไม่บีป่ะ
มีบุกตัว
ไม่ใช่
ชิมขมมันบอก
ทำนาวมีป่ะ
ทำนาวบอก
นาวมาใส่ทอง มันชมจังนะ
ยังนาวก็ได้ ไม่ต้องขมหรอก
ทำนาวแล้วก็ทำนาว
เปรี้ยวสักหน่อยครับ เปรี้ยวโพดบอล แล้วก็ตุ้ยเลยนะครับแซ่บๆเลย
เค็มเลย แซ่บ ไม่เอานะ
ทั้งขมทั้งนั้นเบิ้ง
โอ้ไปเอาบีมาใส่
นี่ คนละครึ่งเลย ซิมเบิ้งบัง วันนี้เจ็บขมได้ด้วย
มีชดป่ะคะ
แซ่บ
มีชดป่ะ
มีสด
รับ
มาเด้อครับมาเด้อ
เด้อ ข้าว แดงน้ำเด้อ
แซ่บๆครับมาเด้อครับมาเด้อ ใบเขา ห้อนๆครับขึ้นเอาครับวันที่หนึ่ง
<laughs> นึ่งมันเหนียวกินไม่ได้
หมกหน่อไม้ครับ
<laughs> ข้าวใหม่มันเหนียว
แม่ว่าอร่อยครับผมทำครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา ก็ยังมันเค็ม มันกินหายน้ำมือหลายหัว
ไปมันนี่ว่าต้มมาม่าดังไฟไปได้ <laughs> มันมียันออยฝนก็ตก
น้ำมันพืชกับกระดาษทิชชู่ เทใส่กับห่อ
มันพืชกับบะหมี่
เอาห่อไปเลยผลยามผล
<laughs> มันมีอย่าง หลังคามันก็ไปเบิดแหละ <laughs> เอาไว้ซื้อไปอย่างไป ซื้อไปอย่างไปหมู่ มันซื้อผิด ฝนตกก็ไปแล้วฝนตกก็ไป มันตกที่นี้จะไปแล้วไปก็ไม่เห็นอย่างไม่ได้มันยุ่งหลายยุ่งหลาย
ห่อหมกหน่อไม้ของผมแซ่บ หน่อไม้ขาวครับเคยไหมเห็นอันนั้นนะ พอทอใหญ่ๆนะทอซ้ำ ขานะ เอาไปควบ
โอบเลย
เอาไปสวมใส่เลยตอนมันยังน้อยกะ
มันมาขับทอ
ตอกตอก ตอกตอกใส่แล้วคุดขี้ดินใส่
มันมาขับทอป่ะคะ
ครับจนได้หักทั้งอันนั้นเลยแล้วยังต่ำหมอก
<laughs>
เบ่งครับท้อเลย
เบ่งขับทอเลย
หน่อไม้กิมจุ้งค่ะ
อืม
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ ทำไม่รู้
คลิปแรกนะครับคลิปแรกตัดไปนะครับ ไม่ได้ลาพี่ๆเลยนะครับต้องขอโทษขออภัย มีอยู่คลิปหนึ่งครับ ห่อหมกหน่อไม้ครั้งแรก แซ่บแม่ว่าแซ่บ ขมเนาะ จำไปจำมาขม จำมันบอกขมหรอก
บีค่ะมันก็ขมเลยเนาะ อันนี้กินกับอันนั้น
เนี่ย
กินนั้น ไม่ต้องกินกับข้าวอันนี้กินกับเนื้อมันห่อกัน ห่อกับเนื้อเลย ข้าวมันอิ่มเร็ว <laughs> ทางงามเลย
เดี๋ยวข้าวกินข้าวก่อน
ทางงามเลย
กินเนื้อ เนื้อซะก่อน แซ่บครับยังอยู่สองตอนครับ
เก่งนะ ผักบัว
สีขาวไม่เห็น
น้ำสีขาว
เวลา
เสือมันกับสีนี่เนาะ เสือมันสี
มาเด้อครับมาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ
เสือก็เสือสีนี้
ผมอิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้ว คลิปแรกทำนานอยู่แต่ตัดไปครับยังไม่ลาพี่ๆเลย หมกไม้ผมสุดยอด
แล้ว
ครับ
หม่อง หม่องเนื้อ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวทานข้าวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อมกหน่อไม้ผมยังเหลือหลายห่อครับอยู่ในหม้อครับมาเด้อ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาบ่ <laughs>